ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันเช่นเคย กับอันคนขายรถบางสะพานครับ โอ้ย เดี๋ยวสไปเลื่อนเบาะกัน ให้มันได้สัดส่วนระดับการนั่ง อันนี้ก็เป็นปั๊ม ปตท. ชูเกียรตินะครับผม มาถึง ปตท. แล้ว ไปเอาโตนี่ครับ Benz Benz หายากคักรุ่นสภาพดีๆ เนี่ยนี่ นี่ ตามันงามๆ นี่ <laughs> แล่นได้ตัวนี้ 200,000 กว่า 260,000 ถือว่ายังดีอยู่นะ ก็เลยแวะเข้ามาปั๊มญาติครับผม หน้าเนี่ย ชายซีนี่แหละ มาเยี่ยมมาถามข่าวว่าขายได้ดีบ่ ก็เลยถือโอกาสถ่าย อันนี้ผู้ใดผ่านแล้วก็มาผ่านเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถคลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับ Benz 190e นะครับผม สวยงาม เบิ่งก่อนเนี่ย บอกได้เลยว่าตั้งอยู่แสนนิดๆ นะครับผม คำว่านิดก็คือ <laughs> คำว่านิดก็นิดอีหลีนั่นแหละ นี่แหละภาพภายนงภายในก็สวยงาม คลาสสิก เกียร์ออโต้นะครับ ใส่ดีแล้ว เกียร์ออโต้แล้วก็ใส่น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม นะครับ เบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์นะครับ 9195 นะครับ สวยๆ หม่องกุญแจอยู่ทางพี้เด้ หม่องเปิดกุญแจ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับพี่น้อง ภายในก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ถือว่าพอใช้นะครับ สวยงามกับป้ายแดง สะอาดสะอ้านดี เบาะคลาสสิกนะครับผม เส้นแถบเนี่ย โอ้ ยังคงความเดิมนะครับพี่น้อง เอาละ เอาพอประมาณ ตั้งไว้อยู่ประมาณ 103,000 อ่ะ ถูกมาก เกือบสิหลักหมื่นแล้ว ไปส่งให้ 160,000 นะครับผม ผู้ใดฟ้าว ผู้ใดหาอยู่ก็ฟ้าวนะครับ มีเนาะ ดนนานๆ ทีนะครับ สิมาพ้อ ถ้าพ้อสภาพดีจั่งเอามา ส่วนมากมันมีแต่แพงแล้วก็สภาพบ่ค่อยนั่นปานใด มีตำหนินิดตำหนิน้อยนี่แหละ ประมาณนี้ แต่บ่มีตำหนิเลยก็บ่แม่นรถมือสอง <laughs> ไป ไป ฟ้าวเดินทาง เพราะว่าเขาถามหาแล้ว คนอยู่ทางพุ้นนะครับ ใส่เกียร์ถอย ไปซั่นตั๊ว โอ้ครับ สุดยอดเลยผมบอกเลยผู้ใดได้ขับผู้นั้นติดใจรถ Benz ยุโรปนี่ ที่รู้ๆกันแหละว่ามัน <laughs> นิ่มนิ่มมากคันนี้นิ่มกว่า C220 อีกที่ขายไป160,000บอกได้เลยว่าได้ว่าพูดนะครับอันนี้ว่าในความเป็นจริงนะครับผม เอาความจริงเป็นหลักครับ แล่น100 304นิ่งมาก สภาพนี่หายากนะครับผมเนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ยแสนนิดๆเนี่ย นะครับ เข็มใส่ได้เบิด อันนี้ผม <laughs> อันนี้มันการสีนั้นเป็นนาฬิกานะครับหายากนะครับเป็นนาฬิกาว่าเป็นเข็มมารอบนะผมกับบัวอายุว่ามันเป็นอีหยังเข็มตัวนี้เป็นนาฬิกากับตรงเป๊ะเลย ประมาณนี้4 ทุ่มกว่า นะครับ ตรงนะครับผม <laughs> เข็มไหม นะครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่80นะครับ เข็มน้ำมันเข็มความร้อนนี่ยังขึ้นเบิดนะครับผม ใส่การได้ดีแล้วคลาสสิก สวย ก็ถือว่าสวยนะผมมาในรักษาสภาพนี่มันเป็นปี1993นะครับผม ปี93นะครับ ตัวนี้ เป็นปี93แล้ว ไปแซง ไฟแดงแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้ว เนี่ยจะเข้าประจวบคีรีขันธ์แล้ว นะครับเข้าประจวบคีรีขันธ์แล้วเอามาจากบางบัวทองนะครับผมเอ้ย ตลิ่งชันครับผม อันนี้ แล่นไกลบ่ต่ำกว่า300โลนะครับผมขับเอง โดยอันคนขายรถ300ยอดครับเปลี่ยนจากบางสะพานเป็น300ยอดเป็นเครื่องบ่กินน้ำมันนะครับเครื่อง4สูบนะครับผมเครื่อง1,800นะครับผมรุ่นนี้ 190E นะครับ เอกสารคนละ อยู่ข้างหลังกองอ่างยากอยู่ <laughs> นะครับ 190E นะ Benz นะครับผมเครื่อง1,800 4สูบหัวฉีดนะครับผม นะครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าใส่ได้เบิดละ นะครับ ใส่ได้เบิดแต่ดีๆบ่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับรถนั่นแหละเนาะมันบ่แม่นป้ายแดงมันสิให้ดีทุกอย่างก็ จักสิว่าจังได๋บ่เหมาะสมกับคนดีเรื่องมากแล้วก็ตำหนิหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ยังเหยียบบ่ทันได้เพราะว่ายังมีรถอยู่ นะครับ เป็นสีบอลทองนะครับตัวนี้สีบอลทอง สวยงามครับสีรอบนอก นะมันจะมีตำหนิอยู่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ แบบว่าบ่ แทบสีบ่นั่นเลยแหละไป <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดหยังละ แต่ว่ามีสายเบลนี่แหละมันดึงบ่มา แค่ตัวนี้แหละตัวเดียวมันเบนน่ะตัวนั้นคือกันตัวก่อนน่ะผมก็ไปเอาเหล็กยุ่งหม่องคดสายเบลมันออกมันยังดึงได้อันนี้ก็สิเป็นคือกันลักษณะเดียวกัน แต่บ่ได้ซีเรียสดอกซ้ำส่วนสิหาได้ดีซ้ำนี่ก็เป็นความลำบากไปเบิ่งไว้นะครับไปจองตัวไว้ 3-4 มื้อนะครับพี่น้อง นะครับ พูดมองเปิดฝากระโปรงทาง <laughs> นะปืนผมก็เป็นสีแดงแหละยังสีเห็น สวยงามครับเครื่องเล่นกับพอยเนี้ยอย่างดี เนี่ย สวย เกียร์ออโต้แล้วก็น้ำมันล้วน นะครับ ผลสุดท้าย โอ้ยว่าแล้วเฮ้น้ำแดงทิ่มอยู่ <laughs> ขอกินน้ำนะครับ นัว ว่ามันจับถือข้างโมเมนต์นี่มันจับผิดทางเทขวมบึ้มเลยนี่ น้ำแดง เอาไว้นี่ก่อน ไปต่อเฮา นะครับก็ขอโทษขออภัยนะผู้ที่ติดต่อกันติดแน่บ่ติดแน่ก็ขอโทษหลายๆแต่มีเวลาว่างมันก็สิได้รับ ได้ถ้าพร้อมนะครับแต่รถพร้อมรถหยังพร้อมก็สิ มีเวลารับอยู่แต่ว่าถ้าบ่ทันได้พร้อมนะหรือว่ารถบ่ทันได้เข้าเนี่ยก็สิบ่ค่อยได้รับนะครับผมเพราะว่าก็กำลังหารถนะครับสองก็ขายมามีอยู่นะครับการงานมันหลายนะครับผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆกับพยายามติดต่อกันเข้ามาดูๆก็ติดตามช่องนะครับผม หรือว่าหน้าเพจนะหน้าเพจไลน์นะ ID ไลน์กับผมกับเบอร์นี่แหละเบอร์ที่ทุกท่านติดต่ออยู่แล้วผมเอามาเนี่ยผมจะเอาลงไลน์นะครับ ในไทม์ไลน์นะครับผมหรือว่า Facebook นะครับผม นะครับ ถ้าผมเอามาผมจะบอกว่ากำลังมาหรือว่าเข้ามาอย่างเงี้ย นะครับผมเอาตัวไหนมาผมก็จะเอาลง นะครับผมติดตามผมได้ทางไลน์นะ ID กับ 0622349642 นะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์พร้อมนะครับผม นะ ทาง YouTube กับพิมพ์เข้าไปนะครับผม พิมพ์เข้าไปครับกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมแล้วก็พิมพ์เข้าไปคำว่ารถมือสองถูกสุดนะครับผมก็สิติดตามผมได้นะครับผม ผู้ลางคนเขา <laughs> หาว่าบ่ทันอย่างเดียวก็ ติดตาม เติบโตอยู่เรื่อยๆก็ น่าจะทันนะครับผมหมดเพราะบางเทียก็บ่เงียบเด้อ <laughs> บัดบอสแล้วมีคนจองนะโอ้ถามหาดีครับเนาะผมก็ยังงงอยู่ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคู่ทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับผมเมื่อกี้ก็เอารถไปส่งนครปฐมก็ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านนะครับผม <laughs> บ้านเยี่ยมแม่นะครับผมไปว่านปุ๋ยให้แม่ นะครับก็ถือโอกาสนั้นซะเลยนะครับไปกินลาบสินว่านะครับ ฝีมือกับเขาแม่นะแม่คันสมมาให้กับห่อบองมาแดกไว้นั่นละ <laughs> อันนี้ก็จังสิเป็นผู้ใดโชคดีนะบอกเลยว่าขี่ดีครับเนี่ย นี่ นิ่งๆครับผม ขี่ขับรถคันนี้นี่ถามเมื่อ กระตุ้นเจ้าของนี่ที่รับนะครับเตือนนะครับถ้าขี่รถคันนี้นี่แต่ว่ากระตุ้นเจ้าของที่รับเพราะว่ามันยังมันนิ่มครับนิ่มจนบ่รู้สึกอะจนมันสิรับนะครับผม พวงมาลัยอย่างมันก็ดิ่มเบาดีนะเบนซ์นะครับรถยุโรปนะครับก็โลกันดีนะครับผมแสนต้นๆนิดๆหรือว่าก็โอเคนะครับผมแต่ในสภาพนี้ นะครับ เนี่ยผมยัง <laughs> มองนี่เป็น110แล้วเด้นี่ เมื่อคิดว่าเมื่อกี้ในขี่เร็วมันนี่นะบ่มันนิ่มไหมมันบ่รู้สึกนะในความเร็วของรถ แต่มันนิ่มนะ มันก็สิรู้สึกว่า บ่บาดเสียวในการขับนะครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นNV Van นะครับ Nissan NV Van นะครับผมตัวนั้นก็ใส่อันนี้ผสมกันนะอันนั้นเอามาจากสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับตัวนั้น NV Van นะครับฝากอีกคันหนึ่งนะครับผมใส่ ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายขนของนะครับเพราะว่าเบาะมันพับได้ตัวนั้นครับผม เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผม บรรทุกคนก็ได้หรือว่า หลวงตอกหลวงตาหรือว่าหลวงพี่หรือว่าเจ้าอาวาสเอาไว้เป็นรถประจำวัดก็ได้เพราะไปกิจนิมนต์เนี่ยนั่งได้หลายคนครับผมนั่งได้ประมาณ10 คนอยู่เนี่ย แมนเนี่ยแต่ภาพบอลงอย่างนั้นนั่งได้หลาย แนน ครับพี่น้อง เวลาหลวงตาไปกิจนิมนต์จังซี่เนาะพระในวัดก็มีสมมุติมี6 7 8 คน9 คนก็ พอสิยัดกันไปได้อยู่เด้ครับเนี่ยรถคันนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นธรรมดาครับมันบ่แม่นไฟฟ้าครับแต่ว่ามันคุ้มค่าสภาพดีนะผมเอามาจากสุวรรณภูมิ101เลยนะขับมาเองนะ800 900โลนะผม ประมาณนั้น สภาพดีเยี่ยมนะไม่ได้มาโน่ครับผมนี่คือการเว้าจริงนะผมเป็นจังไดผมก็เว้าไปตามนั้นนะผมแต่ว่าแถวมันดีแบบ คือจังป้ายแดงนั่นคือจังป้ายแดงแบบนั้นเลยก็ไปออกไม่เลยนะผมไม่ต้องมาซื้อรถหลังหมื่นตัวนั้นเปิดไว้แค่69,000นะผม มารับเอง60,000ไอ้72,000ไปส่งให้นะผม นะครับ แต่มารับเองกับรถคันมันไหนได้นิดหน่อยครับรถไม่ได้หลายบอมันก็ขายถูกแล้วในสภาพ นั้นก็ถือว่า เดิมๆนะครับผม นะครับ ผมสิเน้นในสภาพนะครับ ผมขายรถเนี่ยผมสิมักเน้นในสภาพนะครับผม นะครับ สภาพดีผมยังเอามาขายสภาพดีพอใส่ผมยังเอามาขายนะผู้ใดตำหนิหลายกับผ่านได้เลยนะครับผมบ่มีผู้ใดบังคับท่านนะครับผมขอให้ท่านเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ใส่ดุลพินิจเองของท่านนะครับผม ผมก็ไปเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับที่นำมาเสนอแล้วก็นำมาให้ท่านได้เรียกได้เบิ่งกันนะครับพิจารณาเบิ่งมักก็ชอบก็เอาครับผมบ่มักบ่ชอบบ่พอใจก็เอาตำหนิติเตียนหลายก็ผ่านไว้ครับผม ผมก็ขี้คร้านเว้านะผมที่ผมนำเสนอ <laughs> ก็เพื่ออยากให้ใส่ดุลพินิจก็คือก็เฮาก็เห็นคือพร้อมกันนะผมก็เอามาแล้วก็เอามานำเสนอเลยผมกับท่านก็เห็นพอๆปานกันนะครับ ผมก็บ่สามารถที่สิรู้ลึกไปเบิดซุอย่างนะครับผม ซื้อรถมือสอง มันก็ต้องทำจอกทำใจไว้จักหน่อยนะครับผมเพื่อความเจ็บนำจักหน่อยนะครับผมบ่แม่นว่าสิเอา ไปสักอย่างมองแต่กับตัดสินใจซื้อป้ายแดงมาเลยครับผม มันน่าสิดีนะครับผม สำหรับตัวผมแล้วผมก็ใช้เองนะครับผมเป็นคนขับมาเองผมก็น่าสิรู้ว่าสภาพรถมันได้ส่ำไหนส่ำไหนนะครับผมพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุคนนะครับผม นะครับ ก็ยังที่บอกไว้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับผมเข้ามาเลยผู้ใดบ่ได้รับสายก็ขอโทษขออภัยนะครับผมในณตรงนี้ด้วยนะครับผม นะบ่มีผู้ใดเฮ็ดถูกใจผู้ใดได้ทุกอย่างนะครับผม <coughs> แต่ผมอยากได้หยังผมก็พยายามที่สิ ค้นคว้าหานะครับผมพยายามที่สิติดต่อเขาให้ได้นะครับผมบ่ได้ตำหนิคนคงขายนะครับผมว่าเขาอาจจะมี งานหรือว่าแนวอื่นเฮ็ดเยอะแยะนะครับผม <coughs> แต่ผมพร้อมผมก็พยายามที่สิรับทุกๆสายนะครับ <coughs> โอ้ขอไป โอ้ยเสียง ให้คนนักร้องปุ่นนี่เลยหมาดคอนี่ <laughs> โอ้ยใครเลยจะสดน้ำแกงแล้วนะ เอาประมาณนี้ละพี่น้องเวลาก็สมมาภาควันแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะโมงยังย้ำก็ยังไม่ได้รู้อยู่ประมาณ4 ทุ่มนี่แหละนี่นาฬิกานี่4 ทุ่มครึ่งพอดีนะครับผม นี่นาฬิกามีนาฬิกาแห่งคลาสสิกดีครับ โอ้ผมมักคันนี้ก็ได้ผมผู้ใดบ่เอาก็บ่เป็นหยังดอก เอาไว้แต่ใส่อีกคือเก่าแหละอินวีแวนก็ไว้แต่ใส่อันนั้นก็โอ้มีแต่รถคันดีๆงามๆแหละ นะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนมากซื้อมานี่กะว่าจะใส่หลายกว่าครับผม <laughs> แต่ก็บ่รอดบ่เหลือจะคันนะครับผม เอาตามนี้นะครับผมสวัสดีครับ